หรือไม่ บ้านเราแล้ว มาเที่ยวบ้านเราแล้ว เมตรเก้าสิบเข้าไม่ได้ ผิด ที่จอดรถเมตรเก้าสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจอดที่อื่นแล้วกันนะ เอาใหม่ครับ เมตรเก้าสิบ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้รายการ BARON ตะลอนทัวร์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารนะครับ เกาหลีนะครับ ที่ KOREA TOWN นะครับ มันจะเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับ นะฮะ แล้วก็ร้านที่ไปกินอร่อยไหม มีอะไรขายบ้าง ราคาแพงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน และที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้าหมูดำของผมนะครับ Hyundai Staria นะครับ ขับพาผมไปลองชิมอาหารที่ KOREA TOWN ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เจ้าหมูดำ Hyundai Staria เนี่ย สามารถจอดในชั้นใต้ดินของที่ KOREA TOWN ได้หรือไม่นะครับ ซึ่ง KOREA TOWN นะครับ ก็จะอยู่ตรงสุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ ก็ระยะเวลาการเดินทางครับ ตอนนี้ก็แจ้งว่าอีกประมาณ สามสิบ นาทีถึงครับ โอเค let's go เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้รถค่อนข้างมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตอนเที่ยงครับ เราก็ขับมาถึงตรงดินแดงแล้วครับผม เดี๋ยวเราเข้าช่อง Easy Pass กันเลยครับ Easy Pass M Pass ปิ๊บ ตึกใบหยกครับผมด้านหน้าครับใบหยกสองครับผม นี่เราก็เป็นวันเที่ยวในเมืองนะครับเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ย ว่า รถรุ่นนี้จะจอดชั้นใต้ดินได้หรือเปล่า KOREA TOWN นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดูด้วยนะครับ KOREA TOWN Hyundai Staria จะสามารถจอดได้หรือไม่ ตอนนี้เราก็ลงทางด่วนแล้วนะครับกำลังจะเลี้ยวซ้ายต้องไปที่ป้ายบอกว่าสุขุมวิทนะครับ อโศกสุขุมวิทครับ รถคับข้างเลยวันนี้ โอ้ที่สังเกตนะครับ สองข้างทางรถติดด้วยนะฮะแต่ ที่ดีใจอย่างหนึ่งครับ เราจะเห็น ชาวต่างชาติครับผม มาเดินเที่ยวกันนะครับย่านสุขุมวิทค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ก็เห็น หลายท่านเลย ก็ดีกว่าตอนที่เราปิดเมืองโควิด สิบเก้า เยอะเลยนะครับ ก็แสดงว่านักท่องเที่ยวกลับมาแล้วจริงนะครับ นี่ก็เราก็ใกล้ จะถึงแล้ว นะครับ นี่ก็ผ่านไฮแอท รีเจนซี่ครับผม แล้วก็โรงแรมโซฟิเทลครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวเราต้องกลับรถข้างหน้านะครับ ข้างบนเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นก็สกายวอล์คครับผม ตรงนี้เดินเดินไปถึงสยามได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมาก็มาลองเดินเที่ยวเล่นดูครับ เราต้องกลับรถแยกอโศก ซ้ายมือครับ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้าเนี่ยครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะกลับรถแล้วนะครับตรงแยกอโศกเพื่อจะเลี้ยวเข้าไปที่ KOREA TOWN เพื่อไปทานอาหารนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจอดได้ไหม ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ เพราะผมพยายามหาข้อมูลนะครับว่าเข้าได้ไหม ก็ ก็ไม่ได้มีแจ้งนะครับว่า ความสูงที่จอดรถเท่าไหร่ อ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราตั้งใจจะมากินข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูด้วย นะครับ ก็ KOREA TOWN นี้ก็จะเลยจากสุขุมวิทสิบสี่มานิดนึงนะครับ อ่ะใกล้แล้วครับผม นะครับ ซ้ายมือข้างหน้านี่ครับ อีกประมาณแปดสิบเมตรครับ ก็เลี้ยวเข้าคงเป็นซอยสุขุมวิทสิบสองเนี่ยนะครับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วครับ สุขุมวิทสิบสอง เนี่ยครับเนี่ยฮะ KOREA TOWN KOREA TOWN สุขุมวิทสิบสองครับ สังเกตป้ายได้เลยครับสุขุมวิทสิบสองนะเพื่อนๆนะถ้าจะมา KOREA TOWN นะ เนี่ยครับชาวต่างชาติก็เริ่มมาเที่ยวประเทศบ้านเราแล้ว มาเที่ยวบ้านเราแล้ว ขอบคุณครับ เอาละครับเรากำลังจะเลี้ยวลงที่อุ้ยเมตรเก้าสิบ ไม่ไม่ได้ละ เมตรเก้าสิบเข้าไม่ได้ติด ติดจริงวะเธอ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้นะครับ ที่จอดรถเมตรเก้าสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจอดที่อื่นแล้วกันนะครับ น้องรุ่นนี้เข้าขับเข้าได้ป่ะ
เขาน่าจะไม่ได้พี่
ไม่ได้เนาะติด
อ๋อเขาบอกได้ได้ ผ่านไหม อ๋อไปไปผ่านผ่าน
นะครับ อ้าวรอพอบอกว่าได้ครับ เดี๋ยวผมผมลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาใหม่ครับ เมตรเก้าสิบ พ้นเหรอวะ พ้นไหมเนี่ย ครับ
สำหรับค่าแรกเข้าสามสิบบาทค่ะ
ไปไปได้นะลูกพี่นะ ไปได้นะ
ได้ลงตลอดแนวเลย
อ๋อ
นี่พี่เดินหน้าถอยหลังได้เดินหน้าขึ้นมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาใหม่นะเพื่อนๆนะเราแก้แก้ข่าวใหม่นะสรุปว่า Hyundai Staria เข้าที่จอดรถ KOREA TOWN ได้นะครับ เขียนเมตรเก้าสิบนะครับ แต่เข้าได้ แต่ว่าเสาอาจจะโดนหรือเปล่า โดนเหรอ เสาโดนใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูอีกทีนะครับว่าเสาโดนหรือเปล่า โอเคนะครับเพื่อนๆสรุปว่าผ่านครับ เรามา กินที่ KOREA TOWN ได้โดยขับรถ Hyundai Staria ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันห่างกี่เซน นะครับสำหรับค่าที่จอดรถนะครับแรกเข้านะครับเข้ามาเลยทันทีนะครับสามสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินข้างบนก็คงมีสแตมป์ ค่าจอดรถให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดประตู โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เสาอากาศนะครับ มันพ้นไหม เนี่ยฮะ อ๋อ มันจะไม่โดนนะครับเพราะว่ารางไวเวอันนี้มันจะอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดู นี่ครับ มันก็พ้นนะครับพ้นครับ สรุปที่จอดรถที่นี่พ้นครับ ขอบคุณมากครับพี่รูปหล่อ
ไม่ไม่ตอนนี้เขาแต่ก่อนมันมันเขาทำไอ้นั้นลงมาอีกนิดนึงแล้วก็ตอนนี้เขาแต่งอยู่ครับขึ้นไปแล้วนิดนึงครับ
ไม่แต่ว่าจริงๆพี่เพราะรถรุ่นนี้มันสูงประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบเก้า
ใช่ครับผม
ตรงนี้ถ้าพี่เปลี่ยนนะเพื่อนๆที่มากินที่นี่ก็จะได้
อ่าได้เอาผ่านได้ครับเออฮุนไดก็ได้ครับผมแต่ถ้ารถตู้ตัวใหญ่แบบตัวตัวท็อปไม่ได้ครับผม
ครับ โอ ตัวตัวคอมพิวเตอร์
ได้ใช่ครับมันไม่ได้
คอมพิวเตอร์เข้าไม่ได้
ครับผมนอกนั้นเข้าได้หมดเลยครับ
สรุปว่า KOREA TOWN Hyundai Staria เข้าได้
ครับผม
โอเคขอบคุณครับอ่านี่ครับเพื่อนๆสรุปว่าเข้าได้ครับฉะนั้นพวกเรามากินได้นะครับที่นี่
ครับ
จอดรถได้ครับก็มีพี่รปภรูปหล่อมีคนโบกให้ผมนะครับขอบคุณครับ อ่าเราก็ มาถึงแล้วนะครับวันนี้เจ้านายผมก็พาผมมา กินข้าวที่นี่นะครับอันนี้เราเรียกว่า KOREA TOWN ก็จะมีร้าน เป็นแบบแนวเกาหลีทั้งนั้นเลยครับ เมียงดง ดงอี นะครับ โจบัง นะครับ อะไรเนี่ยปังฮง อ๋อเป็นร้านขายแบบมินิมาร์ทนะครับของเกาหลีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ร้านนี้ชื่อ เมียงคา นี่ชื่อดูเลครับ
กินร้านนี้
ดูเลนะครับวันนี้เราจะมากินร้านดูเลนะครับมีโอ้นี่ผมชอบเลยฮะ ไก่ต้มโสมครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับผม ลองกินดูครับ อ่าครับเกาหลีครับเกาหลี เนี่ยครับเสียงของเนื้อย่างครับ นะครับกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับทางทางเจ้าที่พนักงานก็มาช่วยดูแลแขกนะครับ ทุกโต๊ะเหมือนกันนะครับ ร้านดูเลครับผม อยู่ที่ KOREA TOWN ครับสุขุมวิทครับผม แล้วก็แจ้งอีกทีครับสรุปที่จอดรถครับ ชั้นใต้ดิน ถ้าเพื่อนๆขับ Hyundai Staria มานะครับ สามารถจอดได้นะครับแม้ว่าป้ายที่จอดรถจะเขียนว่าเมตรเก้าสิบนะครับ แต่จอดได้ครับเข้าได้ครับ กลิ่นเนื้อเนี่ยตอนนี้หอมขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆครับ ที่เครื่องเคียงบนโต๊ะเนี่ยไม่ได้สั่งนะครับ เขาเอามาให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าต่างกับที่เรากินที่เกาหลีไหม คิดถึงเกาหลีไม่ได้ไปเกาหลี มาร้านดูเลก่อนครับ KOREA Town ครับ ขอบคุณมากนะครับ ลองนะครับ ไก่ต้มโสมนะเนี่ยฮะ ดูว่าจะเหมือนที่เกาหลีที่ผมเคยไปไปเที่ยวแล้วไปกินไหม จากเนื้อที่ตักนะครับ มันก็ยุ่ยลงไปเลย มันก็ยุ่ยเลยนะฮะ นุ่มดูนุ่มเลย ร่วนเลยนะเดี๋ยวลองเป็นน้ำซุปก่อนแล้วกัน รสชาติดีครับ หอมชื่นใจ เดี๋ยวเรามาลองเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่เขาเนี่ยก็ต้มมานุ่มเลยนะฮะ เนี่ยฮะควันฉุยเลยนะครับ เดี๋ยวกินนะครับอืมอร่อย อยากกลับไปเกาหลี แต่ถ้ายังไม่ได้ไปนะครับ ก็มา KOREA Town ก่อน ร้านดูเล รสชาติดีไม่แพ้ที่เกาหลีครับ โอเค เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ หลังจากเราชิมอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่า อร่อยไม่อร่อยนะครับ เกลี้ยงเลยครับ ไก่ต้มโสมครับ แล้วก็เนื้อ กินไม่หมดนะครับ เครื่องเคียงนะครับ สรุปวันนี้อร่อยไหมครับ ใช้ได้ไหมฮะใช้ได้นะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ใน อี พี หน้าครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านดูเลครับ แล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนึงว่า Hyundai Staria สามารถจอดได้นะครับ ที่ KOREA Town สุขุมวิทครับ เยี่ยม